ดีก็ภาคปฏิบัติมันบ่คือกัน ไข่หำ
ฮะ
ไข่หำ
เอาละครับวันนี้เราจะทำเมนูอบโอ่งนะครับ แพะอบโอ่งหมูอบโอ่ง อบโอ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
นี่นะ
นะครับ
เอาปาดนี่
ต้องปาดน้ำบ่
ต้องปาด
บ่ต้องปาดบ่
เอาแค่เตาเข้าได้ครับ
โป๊ะ
เฮ้ยแตกแล้วตัว ตัว ตัว
เรียบร้อย
มันตัดบททะลุ
ตกใจตกใจ
โอ้บทสรุป บทสรุปนะครับที่เราจะอบโอ่งแพะกับ ยังก็แพะกับหมู ต้องขนไปทิ้งครับโอ่ง
เราเป็นโอ่งดีเลยแบบว่า
เกิดการคำนวณผิดพลาดนะครับ คำนวณผิดพลาดครับวิศวะคำนวณผิดพลาด
วิศวะ เออ
ดูแบบ
เอาลงนี่เป็นหยัง
มันหนามากตูดมันหนามากโอ้ได้เลื่อนเลย
โอ้วิศวะเทียบเลย โอ้ นึกว่าจะแตก
ปุ๊
เอาไว้คอย
มันดุบบ่
โอ้
เอาเอาโอ่งอีกอยู่
เอาแล้วครับเราได้ของใหม่แล้วครับ เราได้โอ่งใหม่แล้ว โอ่งเก่าเราไปแล้วครับโอ่งเก่าไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวใช้โอ่งนี้แทนครับ อ่าครับผม เริ่มใหม่ครับเมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิค วิศวกรคำนวณผิดพลาด
ของแนวนี้เขาต้องลองเขาต้องเฮ็ดเองเนาะ
อืม
ยังสิเป็นนะ
นั่นแหละ
ทฤษฎีกับภาคปฏิบัติมันบ่คือกันนะ เออไม่ได้ทาง
โอ้ยไปจุ่มลงทีเดียวคือไก่บ่ได้เลย
กินอย่างเดียว แล้วตัวนี้เขาต้องไปลงมือเองแล้ว
วันนี้เราก็อันนี้หมูนะครับ
ยาวเลย
วันนี้เรามีเมนูย่างหมูอบโอ่งแล้วก็แพะ
ตัวนี้คืออยู่ขั้นตอนอะไรครับ
ขั้นตอนคือเอา
โดกขน
ขนออก
<laughs> อันนี้คืออันนี้คือหมูนะครับอันนี้กี่กิโลครับเนี่ย
สิบห้ากิโลครับ
สิบห้ากิโลจักบาทนอนเนี่ย
ประมาณ
สี่พัน
เฮ้ยเท่าไหร่วะ
สองพัน
สองพัน
สองพันกว่าบาทครับกิน
โลร้อยห้าสิบ
โลร้อยห้าสิบ
อืมโลร้อยห้าสิบอันนี้บันนี้ตีตัวนี้แหละครับนี่
ตัวนี้ก็
แพะ
ร้อยยี่
แพะร้อยยี่
โลละร้อยยี่สิบ
ครับ โลละร้อยยี่สิบสิบห้าโลเราจะมากินหำมัน
อืม ฮะอยากกินหำมันใส่โซ่หำมันเหมือนอยู่ตรงไหน
แล้วก็ตับตับ หำมันโอ้อยู่นี่อยู่นี่ นี่คือหำมันมีหำเดียวนะครับเพราะว่าแพะมันจะมีหำเดียวถ้าคนจะมีสองหำ
อันนี้โปรโมเตอร์ครับเนี่ยโปรโมเตอร์โปรโมเตอร์
โอ้ย
เสือใหญ่
หำหมู
บ่เสือใหญ่
หำหมู
สปอนเซอร์ใหญ่
สปอนเซอร์ครับขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการ
หำหมูมันมีสอง สปอนเซอร์หลักของเราก็คือโอ้ย
โอ้ย
ใจสำเร็จแล้ว
เสือหมู เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยหัวเขายิงสุด
ไผ่บ่มาเสียใจนะแมันบ่
ผมว่าเสียใจที่
เสียใจน้ำเด้อไผ่บ่มาสิ
ปีละหนึ่งครั้งเพราะว่าเราจะไม่กินพร่ำเพรื่อนะครับ
ครับผมเราจะกินแล้วทิ้งเอ๊ะเอ๊ะคอนเซปต์คุณก็บอกว่าอะไรนะ
แล้วก็เราก็จะกลับบ้านใครบ้านมันนะครับ
ฮะคอนเซปต์คุณคือกินแต่ตับแล้วทิ้งตัว
ครับผมกินแต่หำแล้วผมก็ทิ้ง
แล้วก็ทิ้ง ตัวก็ทิ้งนะครับ
ทิ้งผมไม่กิน
ครับผม <laughs> คนเสียคนเสียเสียแต้ม
ผมกินแต่ตับแล้วก็หำมันเพราะว่าหำมีหำเดียว
แล้วก็ทิ้งเนื้อ ทิ้งเนื้อ
ทิ้งเนื้อผมไม่กินใครอยากกินก็กินนะครับ
อันนี้มันออกลูกเทื่อละสองโตพุ่นได้เลย
ฮะ
มันออกลูกเทื่อละสองโตพุ่นได้เลย
ต้องปีวะ
อ่ะเรื่องของหนึ่งอ่ะ
ต่อเทื่อ
โอ้
เทื่อละสองโต
ของหนึ่ง
โหปีนึงมันออกก็เชื่อป่ะตัน
ไม่ใช่อะไรสามดวงยี่
ฮะ
แล้วตัวนี้ล่ะครับ
ปีนึงมันออกก็เชื่อ
โอ้ยข้าบ้านมีท้องสองเดือนเท่านั้นแม่นบ่
ตัวนี้ล่ะ ฮะ
เบื่อ
ตัวนี้ล่ะครับของใครเนี่ย
ปีนึงมันสิออก
ปีนึงออกอยู่เรื่อย
เอาวัดตอนนี้เขาเขาหนามเขาพวก
มันมันสองสองเดือนหรือสี่เดือนนี่ล่ะแต่ว่าออกบ่ท้อง
เขาต้องเติมใหม่เลย
อันนี้อันนี้มือใหม่หัดขับทั้งนั้นเลยนะครับ
ครั้งแรก แต่กินอย่างเดียวไม่คือเชื่อว่าซุกแล้วอ่ะ
ครับ
เออแต่ก่อนเราเคยแผนกนั่งใช่ไหมครับนั่งชม
เรา เรามีแต่นั่งกินแต่ตอนนี้เราต้องทำแล้ว
เฮาบ่ได้เฮาบ่ได้
<laughs> มือไม่จะคาดไม่มีใครอยู่
เพราะว่าไม่มีใครมาทำให้กิน
<laughs>
มันมันบ่แม่นแนวเฮ็ดง่ายๆติเด้อเว้ยเพิ่นสิไปนั่งขาย
อันนี้ครั้งแรกในชีวิตนะครับแต่ละคนนะครับที่ได้ทำ
เฮาบ่เคยได้เอามาเฮ็ดกินเทื่ออะไรนี่
เออมีแต่คนอื่นเขา
มีแต่นั่งเทศกินนะครับแต่ก่อน
เมาแล้วป่าน ซุกก็ซุกก็กินเหรอ กินซอสครับ
ไปไปบ้านไปหามีอะไรพี่กายหรือพี่กรนี่เหรอ
บอกว่า พี่กอดพี่บังหัน
ปีกายเนี่ย
พี่หันบ่เฮาก็นั่งทากินเนาะ
เออ
แต้มก็เฮ็ดทาเว้ย
ก็พูดได้ว่าเห็ดตอนนี้วะ
กำหน่อย
ก็คำหน่อยนี่วะ ขี้แห้ง
นี่ปกติ
เอาไปหาพระอาจารย์ซะบ่
ปกติครับคนทำนะครับ
เอาซ่องใส่เพิ่นผูกคอตะแคงให้อยู่บ่ล่ะ
บ่ทันได้เอาให้มื้ออื่นจั่งสิไป
ไหนนะครับไอ้
ตัวไปอย่างซั่น
ไปพาไปเบิ่งซื่อซื่อ
ฮะ
หมาน้อยหมาน้อยเอ๋
บ่อันอันเอาฝ้ายไปเพิ่นผูกแขนไปถวายเพิ่นเว้ย
เอ้า ก็มื้ออื่นเมือจั่งไปก็ได้
ไป
<laughs>
เบ้อ หน้ามันคือตลกแท้
อื่นเช้าเพิ่นสิบ่ยากบ่เพิ่นอื่น เอาซ่องใส่เงินใส่ซ่องหันกับฝ้าย
อะไรก็
อะไรครับ
เรานี่เราจะก้อย
อันนี้คืออะไรครับ
ไข่หำ
ฮะ
ไข่หำไข่หำ
ไข่หำอะไรไข่หำหมู
ไข่หำหมู ครับเราจะก้อยสดๆกินกันนะครับ
โอ้โหผมคงทานกับคุณไม่ได้ครับผม
คุณต้องทานครับเพราะว่าคุณเป็น
ไม่ครับผม
เพราะว่าคุณเป็น คุณเป็นต้นตำรับคุณต้อง
ผมทานไม่ได้ครับผมทาน
ทำแพ้เอา
กินครับ
ไม่ได้ครับ
ไหมทำแพ้น่ะ
คุณต้องกิน
ขอขอสุกๆดีกว่าครับผม
ขอสุก
ครับขอสุกครับ
ไม่ได้ไม่ได้คุณต้องทานเดี๋ยวผมจะไปจัดให้
โอ้ ของผมแข็งแรงดีอยู่ครับผม
คุณต้องทาน
ผมแค่ปีละครั้งเอง
โอ้ผมสามปีครั้งหนึ่ง
วันมือละเทือไอ้เจ๊เลย
ผมต้องบำรุง
ไม่ใช่เหมือนอะไรว่าวันละครั้งจะถีบออกอยู่ว่าเขาว่าไง
โอ้
อะไรยายแต่ กับไอ้ไอ้มีเหตุผล
ไอ้มีเหตุผลโอ้ เอ้าเราไปใส่วะพี่ไอ้ว่าบริเวณนะเว้ย
แล้วว่าท่านเขามาอยู่จ้ะ
อันนี้อันนี้แพะนะครับ
แบะแบะแบะ
เพิ่นบ่กินสุร่ายสุร่อยน้ำหมูเด้อ
ไอ้กินสะอาดเลย
โอ้ยเรากินสาดแต่เราบ่กินได้อัน
มันบ่นอน
ตัวนี้เอาทีมอยู่ครับหน่อย
มันกินนะ
ฮะ
ดูดูการแต่งตัวมาถอนขนนะครับคุณจะหล่อไปไหนครับเนี่ยคุณจะไปเดินห้างใช่ไหมครับผม
เอาแต่ไข่หำ
ผมมันดอแบบนี้อยู่แล้วว่าซั่นติ
อันนี้ครั้งแรกนะครับครั้งแรก
คุณคุณต้อง
ปกติ
อ้าว
ก้อย
นั่งกินอ่ะ
อันนี้ก็ได้ห้ำขันรออยู่นี่
ก้อยไข่หำ
อันนี้เดินใครคันหำล่ออยู่
ปาดไปเลยเอ๊ะอันปาดมันเด้อ
ปลาแล้วก็ปิ้งเลยวะ
เออ
นะครับ
โอ้มีแต่คนเลย
จีครับจี
เดี๋ยวเอาไว้สักวันเอาทีเอาทีลวกอีกเท่านึงอยู่
จีหมู
โอ้ยต่างว่าทายดูว่าแนวนี้ตัวจัง
อืม
บ่
ยังไงครับหน่อยคือเรา
เอาไปส่งว่าโมว่าเมื่อบานเฮ็ดหยังแหน่
เฮ้ยอันเจ้าจีย่างเมื่อตัวเลยมันบ่
เอาอบดิ
เอาเอาแค่ขี้กับใส่ออกมันบ่
มันสิสุกอยู่บ่เรา
แมนแมน
สุกกับสีรุ่นนะ
อบในโอ่งเนาะ
มืออื่นเศร้าคนที่
อบโอ่งไงอบโอ่งไง
เมื่อเช้าสิได้กินอยู่บ่ก็มาดูบ่
ว่าจาก
อบ ผู้เฒ่าว่าจะได้กินมาเมือน
กินไม่กินผมไม่รู้แต่ผมจะจัดให้
ใครรีบก็กลับก่อน แต่ผมว่าผมไม่รีบ
ผมไม่รีบ โอ้ยตอนนี้มันทำเปลี่ยนเว้ย
ตัวนี้ดีมันสิจัง
ตัวไหน
นี่นะ
เคยกาฬสินธุ์เนาะ
โอ้ กาฬสินธุ์นี่
เอายกไฟขูดเอาเขาแม่นเอาน้ำใส่
ตีนมันกินบ่ได้ก็ตัดทิ้งบ่ย เรา
จะไหนก่อนเนี่ย
ก่อนอื่นนะครับทุกท่านขอบคุณขอบคุณเจ้าภาพนะครับ ขอบคุณเจ้าภาพขอบคุณเจ้าภาพเจ๊ใหญ่นะครับผมเอ่อตอนกลับเดี๋ยวเขาจะส่งหมายเลขบัญชีให้ทุกคนนะครับ
เสื้อใหญ่
ไม่ต้องห่วงครับได้รับทุกคนครับผม
แต่ว่าโทรศัพท์ผมคงไม่รับบัญชีใครนะครับผมไม่ได้ใช้รุ่นใหม่ล่าสุด ผมใช้แบบ
โอ้ยยังเก่ง
กดปุ่ม
อย่านั่งอันนี้
คงได้รับข้อความประมาณปีหน้า
ครับ นี่ผมก็ข้อความยังได้อยู่
โอ้อันนั้นมันอันนั้นมันฮีโร่นี่หว่า
ฮีโร่ที่นี่
ซัมซุงฮีโร่
โอ้ยสูคุณหนุ่มหนุ่ยไวๆเว้ย
เอา เอาเรื่องจริง
ไปดีได้เนาะ
ช่วงนี้ ช่วงนี้คือกำลังแผ่นะครับ
กี่อย่างแล้ว
อันนี้คือททำอะไรครับตอนนี้
ตอนนี้กำลังชำแหละครับกำลังแบ่งพูด
แบงพูด
แบ่งพูด
ใครพูดใหญ่
ไผไผเฮือนใหญ่ก็สิพูดใหญ่แหน่จักหน่อย
อ๋อ ใครพูดใหญ่นะครับ ไหนตัวไหนเอาไปอบโอ่ง
ตำเครื่องใส่อยู่บ่ได้ใส่เกลือซื่อๆ
อ้าวหันมาว่าเป็นโตก็ไปแซะเป็นโตจังซั่น
ว่าเสียเอาหนังมันออกไปก่อนกินก่อนตัวนี้โอบไง
มันน่าสิกิน
คือว่าวันนี้เราจะกินทั้งคืน
ครับผม
ปาดก็กินเบิดสมบ่
เราจะไม่นอนนะครับ เพราะว่าเราจะกินกันทั้งคืนเทือนเป็น
กูก็สินั่งเป็นหัวคิวเนาะ
เทือนเป็นกระเทือยอย่างไร
อันต้นนั้นก็ได้จะค่อยบอกกัน
อันนี้อันนี้แพะนะครับแพะนะครับ
เสียเสียล่องตูดไหมเกี่ยวอะไรกันสิวะเสียล่องตูดไหม
ตักน้ำไปล้างก้น
ไม่ ไม่มีถุงยาง เออ
เนื้อแพะเด้อนี่